สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel สู่รู้ คลิปนี้ครับผมจะพาไปดูความคิดเห็นของแฟนฟุตซอลชาวอาเซียน เมื่อได้ชมการแข่งขันศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเอ็ด รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่สนามเอเวียโซลูชั่นกรุ๊ปอารีนาประเทศลิทัวเนีย ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทัพดาวทองทีมชาติเวียดนาม ลงสนามพบกับหมีขาวทีมชาติรัสเซีย เมื่อจบเกมการแข่งขันปรากฏว่าทีมชาติรัสเซียชนะทีมชาติเวียดนามไป สาม ประตูต่อ สอง ทำให้ทีมชาติรัสเซียผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายไปเจอกับอาร์เจนตินาหรือปารากวัย ส่วนเวียดนามต้องยุติเส้นทางเพียงแค่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เราจะไปดูกันครับ เมื่อทีมชาติเวียดนามแพ้ให้กับทีมชาติรัสเซียไป สอง ประตูต่อ สาม ว่าแฟนฟุตซอลชาวอาเซียนเขาจะมีความคิดเห็นและรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยนะครับความคิดเห็นของท่านแรกเป็นชาวเวียดนามก็ได้มากล่าวไว้ว่า เรามีเกมที่ยอดเยี่ยมแม้ว่าเราจะแพ้ในแมตช์นี้ แต่เราก็ภูมิใจกับเวียดนามมาก I love เวียดนาม พรุ่งนี้ทีมไทยโชคดีนะ และชาวมาเลเซียท่านถัดมาก็ได้มากล่าวไว้ว่า เป็นเกมที่ดีเวียดนาม สู้ได้ดีแต่โชคไม่ดี เราภูมิใจในตัวคุณ และชาวเวียดนามท่านถัดมาก็ได้มากล่าวไว้ว่า พรุ่งนี้เชียร์ฟุตซอลไทย ขอให้ทีมฟุตซอลไทยทำผลงานได้ดีในเกมที่พบกับคาซัคสถาน และท่านถัดมาก็ได้มากล่าวไว้ว่า ทีมฟุตซอลทีมชาติเวียดนามเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมจากเมียนมา และชาวเวียดนามท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ให้เครดิตทีมฟุตซอลทีมชาติไทยไว้ว่า ทีมไทยเป็นส่วนหนึ่งของแรงจูงใจในการพัฒนาฟุตซอลของเวียดนามด้วยเหมือนกัน ขอบคุณเพื่อน และชาวไทยท่านถัดมาก็ได้มากล่าวไว้แบบนี้ หากเหลือเวลาอีกสักห้านาที ผู้ชนะอาจจะเป็นเวียดนามทำได้ดีมาก และชาวเวียดนามท่านถัดมาก็ได้มาตอบใต้คอมเมนต์ของชาวไทยคนนี้ไว้ว่า ฉันคิดว่าไม่น่าจะเป็นเช่นนั้น แต่หนุ่มๆของเรามีความปราดเปรียว ขอให้ไทยโชคดีในนัดต่อไป พวกเราภูมิใจในตัวพวกคุณเหมือนกัน และชาวเวียดนามท่านถัดมาก็ได้มาตอบใต้คอมเมนต์ของชาวไทยคนนี้ไว้อีกว่า อันที่จริงรัสเซียมีโอกาสมากกว่า แต่เวียดนามมีเกมที่ดี ด้วยผลงานที่น่าเหลือเชื่อ แพ้ไป สอง ประตูต่อ สาม ให้กับทีมอันดับที่ สี่ ของโลก และชาวไทยท่านถัดมาก็ได้มาให้มุมมองไว้แบบนี้ครับ ไม่ใช่เวลาของเวียดนาม ถ้าเวียดนามมีเวลาอีกสักห้านาที ฉันแน่ใจว่าสกอร์จะอยู่ที่ สามต่อ สาม และดำเนินการต่อเวลาในช่วงต่อเวลาพิเศษ คุณทำได้ดีแล้วเวียดนาม คืนนี้พวกคุณแสดงให้เห็นว่าสปิริตของชาวเวียดนามคืออะไร ทำได้ดีมากจากไทย ฉันดูการแข่งขันเต็มแมตช์ และชาวเวียดนามท่านถัดมาก็ได้มาตอบใต้คอมเมนต์ของชาวไทยไว้ว่า ห้านาทีก็ยังยากที่จะตีเสมอ แล้วชาวไทยท่านถัดมาก็ได้มาตอบใต้คอมเมนต์นี้ไว้อีกว่า ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ และชาวเวียดนามท่านถัดมาก็ได้มาให้ความคิดเห็นไว้ว่าไทยจะเข้ามาแทนที่เวียดนามในแปดทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกให้โลกได้รู้ว่าเราไม่ได้ไปอยู่ที่นี่แค่สังสรรค์ และชาวไทยท่านถัดมาก็ได้มาให้มุมมองไว้แบบนี้ครับเป็นเกมที่ดีเวียดนามสิบนาทีสุดท้าย power play นั้นยอดเยี่ยมมากใครจะกล้าส่งบอลไปรอบๆอย่างสบายๆราวกับว่าไม่เร่งรีบดังกับว่ามีเวลาไม่จำกัดแม้ทีมจะมีอยู่สองประตูก็ตามบรรจงมากมีสมาธิสูงมากและมั่นใจมากถ้ายิงในนาทีสุดท้ายได้ไม่มีใครรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่าเวียดนามเล่นได้น่าทึ่งเราเชียร์คุณจากประเทศไทย และชาวไทยท่านถัดมาก็ได้มากล่าวไว้ว่าเซอร์ไพรส์ผลงานดีมากเวียดนามพรุ่งนี้ทีมไทยต้องสู้ และชาวมาเลเซียท่านถัดมาก็ได้มากล่าวชมทีมชาติเวียดนามไว้ว่าทำได้ดีมากเวียดนามทีมแกร่งจากอาเซียน และชาวมาเลเซียท่านถัดมาก็ได้มากล่าวไว้แบบนี้ครับไม่เป็นไรเวียดนามเข้มแข็งไว้พวกเราเชียร์คุณมากมายจากมาเลเซีย และชาวเวียดนามท่านถัดมาก็ได้มาตอบใต้คอมเมนต์ของชาวมาเลเซียไว้ว่าหวังว่าอีกสี่ปีข้างหน้ามาเลเซียจะมาอยู่จุดนี้ แล้วท่านถัดมาก็ได้มาให้ความคิดเห็นไว้ว่าพยายามเข้านะไทยขอโทษที่ไม่สามารถเข้ารอบสุดท้ายกับพวกคุณได้ฉันเชื่อว่าพวกคุณทำได้เราเชียร์คุณเสมอรักจากเวียดนาม และชาวไทยท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่าเป็นทีมเวิร์กที่ดีเกม Power Play เกือบสำเร็จแล้วเชียว และชาวอินโดนีเซียท่านถัดมาก็ได้มากล่าวชื่นชมไว้แบบนี้ครับทีมของคุณดีที่สุดในอาเซียน และท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่าฉันภูมิใจในทีมฟุตซอลทีมชาติเวียดนามจากกัมพูชา และชาวเวียดนามท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความภาคภูมิใจไว้ว่าแมตช์นี้ทีมฟุตซอลเวียดนามสู้กันด้วยสปิริตดังนั้นผลงานฟุตซอลทีมชาติเวียดนามจึงออกมาดีภูมิใจในตัวคุณเสมอ และท่านถัดมาก็ได้มาให้ความคิดเห็นไว้ว่าฉันเคารพหัวใจนักสู้ของคุณเกมรับที่ยอดเยี่ยมสู้กับรัสเซียได้ดีมากคุณมีความก้าวหน้าอย่างมากจากไทย และชาวเวียดนามท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความคาดหวังไว้ว่าเราหวังว่าในอีกสามปีข้างหน้าทีมงานของเราจะพัฒนาให้ดีขึ้นด้วยการฝึกฝนและการสนับสนุนในการแข่งขันฟุตซอลระดับประเทศของเรามากขึ้นเพิ่มผู้เล่นที่มีความสามารถใหม่ๆด้วยความแข็งแกร่งของร่างกายที่แข็งแกร่งขึ้นเพื่อจะได้ไปให้ไกลยิ่งขึ้นในรอบน็อกเอาท์ในปี สองพันยี่สิบสี่ และชาวมาเลเซียท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่าแพ้ในเกมแต่ชนะใจพวกเรา และชาวเวียดนามท่านถัดมาก็ได้มากล่าวไว้แบบนี้ครับเวียดนามเล่นได้ดีมากเราเดินออกจากทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยความภาคภูมิใจ และชาวเวียดนามท่านถัดมาก็ได้มากล่าวไว้แบบนี้ครับขอแสดงความยินดีกับทีมของเรากับเกมที่ยอดเยี่ยมสู้กับอันดับที่สี่ของโลกและผลงานก็ชี้ให้เห็นว่าเป็นความก้าวหน้าของทีมฟุตซอลเวียดนามอีกด้วยเราผ่านเกมที่หนักขอแสดงความยินดีกับทีมที่ประสบความสำเร็จในฟุตซอลโลก และชาวไทยท่านถัดมาก็ได้มาให้ความคิดเห็นไว้ว่าการแข่งขันกับทีมฟุตซอลเวียดนามนั้นยากเสมอ บอกไม่ได้ว่าครั้งหน้าเราจะเอาชนะพวกเขาได้ ฉันหวังว่าจะได้เห็นพวกคุณในการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน และชาวเวียดนามท่านถัดมาก็ได้มาตอบใต้คอมเมนต์ของชาวไทยคนนี้ไว้ว่า ขอบคุณครับแต่ผมว่าฟุตซอลไทยยังอยู่ในระดับที่สูงนะ แล้วชาวเวียดนามท่านถัดมาก็ได้มาตอบใต้คอมเมนต์ของชาวไทยนี้ไว้ว่าคุณคือทีมแบบอย่างของประเทศของฉันเสมอฉันหวังว่าการแข่งขันในประเทศของฉันจะเหมือนกับของคุณทุกสโมสรมีผู้เล่นต่างชาติเพื่อให้ผู้เล่นของเราสามารถพัฒนาทักษะของตัวเองได้ และชาวไทยท่านถัดมาก็ได้มากล่าวไว้ว่าโอ้พวกคุณแกร่งมากแม้ทีมของพวกคุณจะแพ้แต่ผมสัมผัสได้ถึงสปิริตของทีมคุณ และชาวสิงคโปร์ก็ได้มาให้ความคิดเห็นไว้ว่าดูเหมือนว่ารัสเซียจะหนักใจกับเกม power play ของเวียดนามอยู่นะ ทีมนี้มีศักยภาพแน่นอน และชาวเวียดนามท่านถัดมาก็ได้มากล่าวด้วยความภาคภูมิใจไว้แบบนี้ครับแพ้ในเกมนี้แต่ชนะใจพวกเรา power play ของเวียดนามเป็น gameplay ที่อันตรายที่สุดในอาเซียน ความคิดเห็นถัดมาก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับความคิดเห็นของท่านสุดท้ายเป็นชาวมาเลเซียก็ได้มากล่าวไว้ว่า เป็นเกมที่ดีเวียดนามเราภูมิใจและนับถือคุณก็ได้จบลงแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของแฟนฟุตซอลชาวอาเซียนเมื่อทีมชาติเวียดนามแพ้ให้กับทีมชาติรัสเซียไปสองประตูต่อสามทำให้ทีมชาติรัสเซียผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายส่วนทีมชาติเวียดนามต้องยุติเส้นทางเพียงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของศึกฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบเอ็ด โดยในวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น จะมีการแข่งขันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายสำหรับทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติคาซัคสถานสำหรับเราชาวไทยแล้วก็ต้องรอเชียร์และรอลุ้นกันครับให้ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยผ่านทะลุเข้าถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายให้ได้ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรกันบ้างครับในการแข่งขันฟุตซอลในแมตช์นี้ของทีมชาติเวียดนามที่พบกับทีมชาติรัสเซียก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับอย่างไรก็ตามก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามแล้วช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสู่รู้ด้วยนะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ